Step ที่ห้านะคะ ต่อจากเมื่อกี้เนาะ step ที่ห้าก็คือเราจะต้องมากำหนดเวลาที่เริ่มต้นเร็วที่สุดกับเวลาที่เสร็จเร็วที่สุดนะคะ โดย โดยเป็นการทำไปข้างหน้าตลอดผังงานนะคะ เราจะทำจากตัว Project Network อะค่ะ เริ่มจากฝั่งซ้ายมือไปทางด้านฝั่งขวามือนะคะ ซึ่งเวลาเสร็จเร็วที่สุดสำหรับกิจกรรมสุดท้ายในโครงการเนี่ย มันจะบอกว่าเวลารวมที่จะต้องใช้ไปทั้งหมดอะของโครงการอะมันเป็นเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือ step ที่ห้า อ่ะ โดยที่เราจะต้องพิจารณาจากตัวนี้ก่อน E S E F T นะคะ เรามีสามคำศัพท์นะ E S นะคะ ก็คือเวลาเริ่มต้นเร็วที่สุดของกิจกรรมนั้นๆ E F ก็คือเวลาเสร็จ เวลาเสร็จเร็วที่สุดสำหรับกิจกรรมนั้นๆนะคะ E S เนี่ยก็คือเริ่มต้น start E F ก็คือ finish เสร็จ เสร็จเร็วที่สุดของกิจกรรมนั้นๆ T ก็คือเวลาของกิจกรรมนั้นๆนะคะ โดย E F E F ตัว finish จะมาจากตัว start บวกกับกิจกรรมนั้นๆนะคะ ซึ่งกฎของเวลาเริ่มต้นเร็วที่สุดนะคะ หรือ E F นะคะ บอกว่าเวลาเริ่มต้นเร็วที่สุดสำหรับกิจกรรมใดนั้นน่ะ มันจะมีค่าเท่ากับเวลาที่เสร็จเร็ว ที่สุดที่ค่ามากที่สุดสำหรับกิจกรรมทั้งหลายที่อยู่ก่อนหน้า นั่นหมายความว่าเราจะพิจารณาจากค่าที่มากที่สุดของกิจกรรมก่อนหน้านะคะอ่ะทีนี้เรามาดูที่ตัวอย่างว่ามันคือยังไง เรามาดูที่ตัวอย่าง อย่างเมื่อกี้นะคะที่เราได้ตัว Project Network มาแล้ว ซึ่งตัว Project Network มันมีทั้งวิธีแบบ เอ โอ เอ็น ตัวนี้นะคะ กับวิธีแบบ เอ โอ เอ เราจะเอาวิธีแบบ เอ โอ เอ นะคะ เอามาพิจารณาในการในในการหาต่อไปนะคะ ซึ่งลักษณะของตัวนี้นะคะเอ่อก่อนอื่นเราจะต้องรู้ก่อนว่าอันเนี้ยมันคือ arc นะ อ่ะซึ่ง arc ตรงเนี้ยมันคืออะไร arc ตรงเนี้ยมันคือบอกถึงกิจกรรมนะคะ บอกถึงกิจกรรม ส่วน หนึ่ง สอง สี่ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จนมาถึง เก้า ตรงเนี้ยมันคือลำดับ ลำดับการทำงานนะคะ มันคือลำดับการทำงาน ส่วน arc เส้นเนี่ย arc เนี่ยมันคือกิจกรรมนะคะ ซึ่งเราเริ่มตั้งแต่กิจกรรมเมื่อกี้ที่เราทำ เอ โอ เอ อะค่ะ ตัวนี้จะเป็น เอ โอ เอ เนาะ นะคะสำหรับตัวเมื่อกี้เนี่ยที่เราที่เราหามาได้อะค่ะ โดยที่หนึ่ง arc หนึ่งเส้นตรงเนี้ยนะคะ มันก็จะเราจะสามารถเขียนเป็นตารางแบบนี้ได้ มันจะเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเราถ้าเราถ้าเราใช้ลักษณะของ step แบบเนี้ยนะคะ ก็คือช่อง หนึ่ง arc เนี่ยมันจะมีให้เติมอยู่ หก ช่อง โดยเราดูแบบนี้ค่ะ บนสุด บนสุดตรงนี้จะเป็นกิจกรรม นั่นหมายความว่า arc นั้นๆน่ะมันคือกิจกรรมอะไร อย่างเช่นเนี่ยกิจกรรม A กิจกรรม B กิจกรรม D กิจกรรม F นะคะ กิจกรรม C อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่อยๆไล่ไปทีละตัว อ่ะ เสร็จแล้วข้างล่างก็คือเวลาของกิจกรรมนั้นๆ อย่างเช่นกิจกรรม A ใช้เวลาสาม week กิจกรรม B ใช้เวลาห้า week กิจกรรม C ใช้เวลาสาม week กิจกรรม G ใช้ใช้เวลาสี่ week อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ดังนั้นบนกับล่างเนี่ย บนคือกิจกรรม อ่ะ บนคือกิจกรรมนั้นๆ ตัวล่างก็คือเวลาของกิจกรรมนั้นๆ ส่วนอันเนี้ยก็คือ E S E F L S L F ตัวนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้สไลด์นี้หน้านี้นะคะ อาจารย์จะอธิบายของการหา E S กับ E F อ่ะ เราจะมาเริ่มที่ตัวแรกกันก่อน ตัวแรกกิจกรรมแรกเนี่ย E S เนี่ย ตัวแรกเนี่ย กิจกรรม A กับกิจกรรม B เรามาดูนะ กิจกรรม A กับกิจกรรม B เนี่ย มันไม่มีงานก่อนหน้า คือมันสามารถเริ่มได้เลย ถ้ากิจกรรมไหนที่ไม่มีงานก่อนหน้าแล้วสามารถที่จะเริ่มได้เลยเนี่ย ตัว E S ตัวตรงกลางเนาะ ตัวตรง ตัวตรงกลางคือ E S เนี่ย เนี่ยนะคะ เราจะใส่เป็นศูนย์ เราจะใส่เป็นศูนย์ โอเคนะ ใส่เป็นศูนย์นะคะ ส่วนถ้าเป็นกิจกรรมอื่นๆเนี่ย กิจกรรมอื่นๆเนี่ย ให้ดูว่า arc เส้นนั้นๆน่ะ arc เส้นนั้นๆน่ะ มันมาจากสายไหนบ้าง อย่างเช่น arc ของกิจกรรม D เนี่ย มันมาจากกิจกรรม A กับมาจากกิจกรรม C ตัวนี้เนาะ มาจากกิจกรรม C ตรงนี้นะคะ ดังนั้นให้เราพิจารณาว่าตัวก่อนหน้าตัวไหนมากสุดเราจะใช้ตัวนั้น อย่างเช่นกิจกรรม A เนี่ยมากสุด E F มากสุดคือสาม กิจกรรม C E F มากสุดคือแปด ดังนั้นเราเลยจะเลือกนะคะ E S นะคะ E S start ของกิจกรรม D เป็นแปด อ่ะ อันเนี้ยคือตัว E S นะคะ ส่วนตัว E F E F เนี่ยง่ายๆเลย เอาสองตัวเนี้ยบวกกันได้ E F สองตัวบวกกันได้ E F สองตัวบวกกันได้ E F นะคะ สองตัวบวกกันได้ E ได้ E F สองตัวบวกกันได้ E F นะคะ เอา start กับ finish ละกัน อาจารย์เรียกว่า start กับ finish นะคะ ตัวนี้บวกกันได้ตัวนี้ ตัวนี้บวกกันได้ตัวนี้ ก็ไล่ไปเรื่อยๆทุกๆกิจกรรม แต่เรามาไล่ทีละอันก่อน ก่อนอื่นเราต้องมาไล่ทีละอันก่อนนะคะ เมื่อกี้รู้ความหมายแล้วนะ นะคะ เมื่อกี้เรารู้ความหมายสองตัวนี้ละ start เนี่ยหมายความว่าถ้าเป็นกิจกรรมเริ่มต้นที่ไม่มีกิจกรรมก่อนหน้า เราจะใส่เป็นศูนย์ แต่ถ้ากิจกรรมถัดไปที่มีกิจกรรมก่อนหน้า ให้เลือกตัว E F ของกิจกรรมที่มากสุดมาใช้สำหรับ start นะ ให้ไปเลือกตัวนี้มา เลือกจากตรงนี้ ตัวไหนมากสุดเราจะใช้ตัวนั้น อ่ะ ส่วน อี เอฟ สองตัวนี้บวกกัน สองตัวบวกกัน สองตัวบวกกันได้ตัวนี้ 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 แบบนี้นะคะ อ่ะ พอมาไล่กิจกรรม A เนี่ย เราก็จะพบว่า เอ่อ finish ของกิจกรรม A อ่ะ เท่ากับ สาม ของกิจกรรม B เป็น ห้า นะคะ ดังนั้นกิจกรรม A กับกิจกรรม B ทำเสร็จละ ถัดไปไปกิจกรรม C ละกัน กิจกรรม C เนี่ย มันมีงาน อ่า มัน มันใช้เวลาทำอยู่ สาม วีค กิจกรรม C นะคะ ใช้เวลาทำอยู่ สาม วีค อ่า ใช้เวลาทำ สาม วีค ดังนั้นบวกกันเท่ากับ แปด ตัวนี้เนี่ยมันมาจากไหนนะคะ ก็คือกิจกรรม C ใช้เวลาทำเท่ากับ สาม วีค แต่ อี เอส การเลือก อี เอส เราต้องดูก่อนว่าก่อนมากิจกรรม C เนี่ย มันมีกิจกรรมไหนมาก่อน อ่า มันมีกิจกรรมแค่กิจกรรม B มันมาจากกิจกรรม B นะ มันมาจากแค่กิจกรรม B ดังนั้นเราจะเลือกตัว start เนี่ยมาจากตัว finish ของกิจกรรม B และเมื่อเอากิจกรรมนะคะ เวลาของกิจกรรมไปบวกกับ อี เอส ของตัวนี้ แล้วมันได้เท่ากับ แปด โอเคนะคะ อ่ะ ได้เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้เสร็จละ ถัดไปไปกิจกรรมที่สองดูซิ อ่ะ ลำดับที่สอง เมื่อกี้ทำลำดับที่หนึ่งกับสาม ก่อนนี้ไปลำดับที่สอง ลำดับที่สอง กิจกรรม D ใช้เวลาทำเท่ากับ สี่ วีค ทีนี้เรามาดูตัว ตัวกลาง ตัว สตาร์ท ตัว สตาร์ท เราต้องดูก่อนว่า สอง ตรงเนี้ย กิจกรรมที่สอง ตรงเนี้ยนะคะ มันมาจากอะไร มันมาจากกิจกรรม A กับมาจากกิจกรรม C ตัวนี้อย่าลืมนะ ตัวนี้มันคือ dummy นะคะ ตัวนี้มันคือ dummy อ่ะ ซึ่งตัวนี้เราใช้ แปด เพราะว่าเนี่ยมันสูงสุดนะคะ ถัดไปนะคะ เราจะหาตัว finish นะคะ โดยเอา สอง ตัวเนี่ยบวกกันได้ตัว finish เท่ากับ สิบสอง อ่ะ ตัวไหนที่สามารถทำต่อได้อีกนะคะ ตัวนี้ทำได้ละ ถัดไปกิจกรรมที่ห้า ทำได้เลยไหม ทำได้เลย เพราะไม่มีงานก่อนหน้าสามารถทำกิจกรรมนี้ต่อได้เลยนะคะ ก็คือเราก็มาดูว่ากิจกรรม E อ่ะใช้เวลาเท่ากับ แปด วีค ดังนั้นกิจกรรม กิจกรรมเนี้ยนะคะ กิจกรรม E เนี่ย เส้นเนี้ยมันมาจากแค่เส้นเดียว ดังนั้นตัวกลางตัวสตาร์ทเราใช้ตัวสุดท้ายของก่อนหน้าเนี้ยได้เลย ก็คือ สิบสอง และบวกกันเท่ากับ ยี่สิบ ตัวนี้ อ่ะ แสดงว่าอันนี้ทำเสร็จแล้วนะ ถัดไปมีตัวไหนอีกที่เรายังไม่ได้ทำ อ่ะ G กิจกรรม G เท่ากับ สี่ วีค กิจกรรม G มาจากไหนได้บ้าง กิจกรรม G ตรงเนี้ยมาจากแค่กิจกรรม C นะคะ เดี๋ยวนะ เอ่อ อ๋อ ไม่ใช่ arc ตรงนี้ arc ตรงนี้คือกิจกรรม F นะคะ ขออภัย ตรงนี้คือกิจกรรม F นะคะ ส่วน G คือตัวนี้นะคะ อาจารย์ไล่ทำตัวนี้ก่อน ไล่ทำ F ก่อน F เนี่ยนะคะ F ตรงนี้มันมาจากกิจกรรม C ซึ่งตัว finish คือ แปด อ่า ดังนั้นตัวนี้เราเลยต้องเอากิจกรรมตรงนี้มาใส่ แล้วบวกกัน แปดบวกสอง ได้ สิบ โอเค แสดงว่าเสร็จละ ติ๊กทิ้งไว้ ถัดไปกิจกรรมไหนอีก ต่อจากตรงนี้ ปึ๊บ อ่า ก็คือกิจกรรมนี้สามารถทำ ทำต่อได้เลย เพราะมาแค่สายเดียว เห็นไหม arc G อ่ะ มาจากสายเดียว นะคะ ดังนั้นตัวกลางตรงนี้ก็เอาตัวนี้มาใส่ แล้วสองตัวบวกกันได้เท่ากับก้อนนี้ อ่ะ เสร็จละ ถัดไปเหลือกิจกรรมอะไรอีก อ่ะ กิจกรรม H ก็เหมือนกัน กิจกรรม H ก็คือ arc เส้นนี้ arc เส้นนี้มาจากแค่กิจกรรม F ซึ่งมันคือ สิบ ก็เอา สิบ มาใส่ตรงนี้ได้ แล้วบวกกันเท่ากับ สิบสอง ได้ตรงนี้ อ่ะ เสร็จละ ถัดไป ไปกิจกรรมถัดไป ตัวไหนอีกที่ยังไม่ได้ทำ อ่า กิจกรรม I กิจกรรม I มาจากอันไหนบ้าง กิจกรรม I ถ้าเราดู arc I เนี่ย มันมาแค่จาก B ปึ๊บ อ่า มาแค่จาก B ดังนั้นแสดงว่าเราก็สามารถพิจารณาจาก B ก็คือตัวสุดท้าย finish ก็เอามาใส่ตรงนี้ได้ เห็นไหม แล้วบวกกันเท่ากับ สิบ โอเคนะ ดังนั้นอันนี้เสร็จแล้ว ถัดไปเหลืออะไรอีก เหลือ J อ่า J ตรงนี้ J มาจากไหนได้ ได้อีก ดู J นะ J arc เส้น J เนี่ย arc เส้นของ J เนี่ย มันมาจาก arc ของ E กับ arc ของ H มาจากสองตัวนี้ ซึ่งถ้าเราพิจารณาจากตัว finish ตัวสุดท้ายเนี่ย ตัวที่เยอะสุดก็คือตัวนี้ ตัว E นะคะ ดังนั้นอันเนี้ยเราเลยใช้ ยี่สิบ ตัวกลางตรงนี้เลยใช้ ยี่สิบ ซึ่ง ยี่สิบ บวกกิจกรรม บวกเวลาของกิจกรรมนั้นๆ เลยเท่ากับ ยี่สิบสาม อ่ะ ดังนั้นแสดงว่าตลอดโครงการเนี่ยจะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ ยี่สิบสาม วีค แบบนี้นะคะ ตอนนี้เราทำ อี เอส กับ อี เอฟ เป็นละ โอเคนะ